ด้วยหยาดเหงื่อแรงงานนะครับมีความอุ่นใจนะครับกับพรรคประชาชนนะครับหมายเลขหกสุภกรตันติไพบูลย์ธนะนะครับกับการปราบปรามสแกมเมอร์และตามยึดอายัดนะครับทรัพย์ของพวกมันนะครับที่มันเอามาฟอกทำลายธุรกิจในประเทศไทยนะครับแล้วก็ได้เวลาแล้วนะครับในการปรับนะครับเบี้ยผู้สูงอายุนะครับจากหกร้อยบาทเป็น หนึ่งพัน นะครับแล้วเราจะขยับนะครับเป็น หนึ่งพันห้าร้อย บาทในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม นะครับสำหรับเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดนะครับพรรคประชาชนเราหกร้อยบาทต่อเดือนนะครับเราให้ตั้งแต่เด็กอยู่ในครรภ์อายุครรภ์ห้าเดือนเลยนะครับแล้วเราก็จะมีการปรับนะครับเป็น หนึ่งพันสองร้อย บาทต่อเดือนนะครับในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง นะครับนะเพื่อให้เด็กทุกคนนะครับได้รับการเลี้ยงดูมีคุณภาพชีวิตมีความเป็นอยู่ที่ดีนะครับเด็กแรกเกิดครับ นะฮะเด็กเล็กของเราก็ดูแลนะครับสำหรับศูนย์เด็กเล็กต่างๆนะครับที่คอยรับฝากนะครับลูกหลานของพวกเรานะครับเราก็มีงบประมาณนะครับในการอุดหนุนให้นะครับ เป็นรายหัวนะครับเด็กก็ สามพัน บาทต่อเดือนนะครับนะฮะเพื่อให้ศูนย์เด็กเล็กเนี่ยนะครับดูแลในเรื่องพัฒนาการครับและแบ่งเบาภาระของพ่อแม่นะครับด้วยนะฮะ